ไม่คิดก็ไม่เคยจะฝัน ว่าจะได้เจอเธอคนนั้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน เหมือนเรื่องราวอย่างในหนัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหน ฉันเองก็ไม่รู้
แต่เราสองนั้นก็ได้มาพบและเจอกัน เธอกับฉัน เหมือนว่าฟ้านั้นขีดมาให้พบเจอ และตัวฉันนั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอคนนี้ จะใช่คนนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย
ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
บังภูเขา
ยังไม่ถึง ใจเย็น
จะบังภูเขาสิ่งที่สำคัญจริง ๆ อาจจะอยู่ข้างๆเรา แสงเงาที่อยู่ข้าง สังเกตเอาก็ คิดว่าเราจะได้ละกันไม่หวังว่าเธอจะอยู่ข้าง
ก็ไม่เคย
ฝันฝันฝันเธอจะเคียง รักกัน
อย่าเช่าห้องคาราโอเกะ
ก็ไม่คิดก็ไม่เคยจะฝัน ว่าจะได้เจอเธอคนนั้น และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน เหมือนเรื่องราวอย่างในหนัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหน ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหน ฉันเองก็ไม่รู้
เราสองนั้นก็ได้มาพบและเจอกัน เธอกับฉัน เหมือนว่าฟ้านั้นขีดมาให้พบเจอ และตัวฉัน นั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอคนนี้ จะใช่คนนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย
ไฮเตอร์ก็ไม่ใช่คน
ที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่เคยอยากยอมรับว่าใช่ แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ
เนี่ย มึงอะไร ต้องเป็นคนขึ้นคีย์อ่ะเข้าใจป่ะ
ก็ไม่รู้เกิดขึ้นตอนไหน ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไป ก็ไม่รู้จะจบลงแบบไหน ฉันเองก็ไม่รู้
แต่เราสองนั้นก็ได้มาพบและเจอกันเธอกับฉันมือมาฟ้านั้นขีดมาให้พบเธอแต่ตัวฉันนั้นก็ยังถามตัวเองอยู่เสมอว่าเธอคนนี้จะใช่คนนั้นหรือเปล่า ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนแบบนี้
ฟังดนตรีด้วย
ไม่ใช่แบบที่คิดเลยก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
ร้องนำดินักร้องนำ
แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รัก
ก็เหมือนกับเส้นผมเล็กๆที่มักจะบังภูเขาสิ่งที่สำคัญจริงๆก็อาจจะอยู่ข้างๆเรา ฉันกับเธอก็เป็นดั่งแสงกับเงาที่อยู่ข้างกันแต่ก็ไม่เคยสังเกตเอา
ก็ไม่เคยคิดคิดคิดว่าเราจะได้รักกันก็ไม่เคยหวังหวังหวังว่าเธอจะอยู่ข้างฉันก็ไม่เคยฝันฝันฝันว่าเธอจะเคียงข้างด้วย นอนลาแต่ก็จบได้รักกัน
ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย
ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ
แบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลยก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ ทำไม
ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รั
ก็เหมือนกับเส้นผมเล็กๆที่มักจะบังภูเขาสิ่งที่สำคัญจริงๆก็อาจจะอยู่ข้างๆเรา
ก
ฉันกับเธอก็เหมือนดังแสงกับเงาที่อยู่ข้างๆกันแต่ไม่เคยสังเกตเอา
ก็ไม่เคยคิดคิดคิดว่าเราจะได้รักกันก็ไม่เคยหวังหวังหวังเธอจะเคียงข้างฉันก็ไม่เคยฝันฝันฝันเราจะเคียงข้างทุกวันเราอาจจะเริ่มต้นร้ายแต่ก็จบด้วยรักกัน
ก็ไม่คิดว่าจะรักเธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่แบบที่คิดเลย
ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
แต่รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ รักเธอ รักเธอ
แบบที่คิดเลย ก็ไม่ใช่คนที่เคยฝันเอาไว้ ก็ไม่ใช่คนที่ใจอยากยอมรับว่าใช่
รู้ตัวเองอีกทีก็รักเธอ
ผมไม่ต้องตบไปอยู่ท่านี้